เออ
ขี้หูก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ ขี้หูหอม เอาเลย โอ้ย เจ็บปากหมดแล้ว อะไรมันจะดันอะไรอย่างเดียวเลยเนี่ย
นวด
โอ้ โอ้ย อะไรก็ไม่ ไม่เป็นไรเนี่ย
หนาจุงเลยหนาจุงเลยหนาจุงเลย
อืม
ไม่ถนัดเลยว่านั่งดีๆดิ
ให้ทำอะไร ให้นอน
อืม
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาอยู่กับแนนจาก MAM MOS Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะแนนมีคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้นะคะแนนจะมาสร้างความรำคาญให้กับมอสนะคะ ทุกคน หรือว่าจะสร้างความรำคาญให้กับทุกคนด้วยก็ไม่รู้ ก็คือวันนี้เรามีโอกาสได้กลับมาที่บ้านนี้ของเรานะคะ แล้วก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือแนนเคยทำคลิปอะไรนะแนนเคยทำคลิปที่บอกว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้คือเวลาที่กลับมาบ้านเนี้ยเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบสองคนแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเวลาไปบ้านแนนเนี่ยคือแบบว่าจะนอนรวมกันตลอดเลยทุกคน ก็คือวันนี้นะคะแนนมีโอกาสกลับมาบ้านนี้นะคะแนนจะมาทำคลิปแกล้งนัวเนียมอสค่ะทุกคน คือว่าสร้างความรำคาญให้กับมอสนะคะ แล้วก็สร้างความรำคาญให้กับคนดูด้วยนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน แล้วมาดูมอสว่ามอสจะรำคาญแนนไหม หรือว่าจะชอบที่แนนเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
อิ่มแล้ว อืม อืมดูยัง เฮ้ย เป็นไรเนี่ย เออ
ขี้หูก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ ขี้หูหอม
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก
เหรอ ทำไปทั่ว ไม่กิน เออ เราไม่กิน ไม่เอาแนน ไม่กิน โอ้โห <laughs> คนจะดูหนังเฮ้ย ขอดูหนังก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไป เออ วิยา เอาอะไรไปแย่ตูดมอสอะ เนี่ยดูเรื่องซอมบี้นี่เห็นปะ เนี่ยเรื่องนี้น่าดู ไม่กิน เอาเลยโอ้ย เจ็บปากหมดแล้ว
เธอ
ว่า
ทาปากเป็นสีนี้อ่ะ เหมือนรอยลิปแนนเลย เอา ไปในห้อง
อย่าไป โอ้ย
ไปในห้องปัง ตรงนี้มันร้อน
ไปนึงจะจบแล้วเรื่องนี้จะจบแล้ว โอ้โหมันเป็นยังไงล่ะฮะ มันเป็นยังไง เออ ขอดูหนังแป๊บนึงได้ไหม โอ้ยอะไร ดูแนน แนนเป็นอะไรเนี่ย โอ้ นี่ถ้าว่างก็นวดขานี่เมื่อย ขา เออ อุ้ย ถ้าว่างก็นวดขาดีๆอะไรมันจะดันอะไรอย่างเดียวเลยเนี่ย
นวด
โอ้ โอ้ย อะไรกัน ไม่เป็นไรเนี่ย ฮะ เออ กู โอ้ แน่จะมาเล่นอะไร
อ่าต้องปิด
เออจะจบแล้ว
ปิด
แป๊บนึง อ้าว
เออ
เอออย่าตามไป
มา
เออเดี๋ยวค่อยเข้า โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยให้เข้ามาแล้วทำอะไรมันก็ยังดูหนังไม่จบอยู่ดี
ก็อยู่ในห้องไง หนาวจุงเลยหนาวจุงเลยหนาวจุงเลย มันหนาว
เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยว กัดทำไมเนี่ย
มันไส้อ่ะ
เนี่ยอย่าแพ้ มันแน่มันน่ารำคาญไหมเนี่ย
เออพอรำคาญเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
พูด
แบบว่ามันยุกยิกยุกยิก
ทำไม รำคาญเลยนึงไง
ไม่รำคาญหรอก
แล้วพูดทำไมว่ารำคาญอ่ะ
มันยุกยิกไง
แล้วพูดทำไมบอกไม่ให้พูดคำนี้ไง
อ๋อ
รำคาญไหมสรุป
ไม่รำคาญ
รำคาญหรือไม่รำคาญ
ไม่รำคาญ
รำคาญไหม
ไม่ อืม
แล้วพูดทำไม พูดทำไม
กูสงสารมึงจริงๆ
พูด
เป็นเมนไม่ใช่ไงอะไรอย่าง
พูดทำไมอะไรก็ไม่ได้แปลว่านั้นสักหน่อย
ฮะ
ก็ไม่ได้แปลว่านั้นสักหน่อย
แปลว่าอะไร โอ้กู อ่ะนวดซะอ่ะนวดนวดซะ
ไม่อยากนวดอยากนอน
เฮ้ย
นอน
อย่ากระเดียม
จะนอนก็อยู่ดี
เนี่ย
เอ็นจะนอนมันจะขันทำไมเนี่ย
ก็ตลกอะแนน
ตลกอะไร
มุ่นวัดจังเลยอะเป็นไร
ก็มันอยากนอนไง
อะดู
ก็จะนอนตักเลยนะ
ให้เราดีๆดี
มันจะหัวเราะอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ถนัดเลยมันนั่งดีๆดิ
ให้ทำอะไรให้นอน
อืม
โอ้โห เอาไหม ไอ้เมาคีมันโดนเสือกรีดตรงเนี้ย
เมาคีราส
มันโดนกรีดเนี่ย เป็นรอยร่องเลย มันกรีด ตรงนี้ อะไรอ่ะ โอ้ ใครตดอ่ะ
ไม่ได้ตดจะพูดไปทั่ว
ปวดท้องว่ะ อืม
เธอนอนลงดิ นอนลง
โอ้ยคนยังไม่ง่วงเนาะ
มันจะนั่งดูเลยนังหนาอ่ะ
นี่ปวดท้อง เข้าน้ำแบบนี้ปวดท้อง
โอ้ยอีกแล้ว
ก็คนมันปวด เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
โอ้โหเขาให้แนนอยู่คนเดียวอีกแล้ว
โอ้โหนาทีเดียวป้าปวดท้องแป๊บเดียว
รู้ได้ไงว่านาทีเดียวมอขี้นานตลอดอย่ามาพูด
ก็แป๊บเดียว
รำคาญแนนใช่ไหม
ไม่ มันปวดท้องอะ
ตลกเลยทุกคนแต่ว่ามันต้องรำคาญแนนแน่ๆเลยนี่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำ มอส รำคาญแนนไง
อืม
รำคาญแนนแน่เลย ทุกคนคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แนนกับมอสนะคะในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแนนขอตัวไปก่อนนะคะคลิปนี้จะไม่เฉลยมอสนะคะทุกคนแค่นี้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย